อ่ะมาต่อนะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าหนึ่งเรารู้แล้วว่าคือความหมายใช่ไหมคะสองคือวิธีการบันทึกบัญชีเนาะเรามีบันทึกบัญชีแบบไหนลูกวิธีแรกคือมีสองขั้นตอนคือขั้นตอนแรกคือบันทึกอะไรลูกการจำหน่ายหุ้นและการรับชำระใช่ไหมคะคือนี่คือ step แรกต่อมา step ที่สองคืออะไร step ที่สองคือการริบหุ้นดังนั้นเรามาดูตัวอย่างที่หน้าแปดสิบลูกตัวอย่างที่ สี่จุดหนึ่ง เขาบอกว่าบริษัทแวโซจำกัดทำไมคะนำหุ้นสามัญออกจำหน่ายกี่หุ้นลูกห้าร้อยหุ้นมูลค่าหุ้นละกี่บาทหนึ่งร้อยบาทจำหน่ายในราคากี่บาทคะหนึ่งร้อยสิบบาทบริษัทเขาบอกว่าบริษัทเขารับเงินงวดแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะพร้อมส่วนเกินมูลค่าจะไม่รู้ต่อมาบริษัทเรียกเก็บอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นทำไมลูกจำนวนหนึ่งร้อยหุ้นทำไมคะผิดนัดทำไมลูกค้างชำระอันนี้เราจะเกิดการทำไมลูกริบหุ้นเกิดขึ้นแล้วเนาะบริษัททำไมคะริบหุ้นทำไมออกขายทอดตลาด โดยราคาหุ้นละกี่บาทคะหุ้นละหนึ่งร้อยหกบาทเนาะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ลูกถูกริบสามร้อยบาทคิดอัตราดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ลูก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระยะเวลากี่เดือนหนึ่งเดือนดังนั้นเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนคือ step ที่หนึ่งก่อนลูกมาดู step ที่หนึ่งนะเอาดูทำตามครูนะหนูตีสมุดรายวันทั่วไปลูกนะประมาณสองหน้านะคะประมาณสองหน้านะคะตีแล้วลูกนะมาดูเลยอ่ะเลย step ที่หนึ่ง อันแรกคืออะไรลูกการบันทึกจองหุ้นก่อนอันหนึ่งนะบันทึกจองหุ้นอ่า บันทึก จองการ รับ หุ้น บันทึกการรับหุ้นนะลูกนะอ่าเรามาดูกัน อ่ะเรามาดูเขาบอกว่าบันทึกการอันดับแรกคือบันทึกการ รับจองหุ้นเขาบอกว่าเขาขายหุ้นกี่หน่วยกี่หน่วยลูกคือห้าร้อยหุ้นใช่ไหมคะแต่ราคาหุ้นละกี่บาท หุ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทดังนั้นเขามีส่วนเกินเท่าไหร่คะสิบบาทใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องเดบิตก่อนเดบิตลูกหนี้ ลูกหนี้ค่าหุ้น ดังนั้น เขาจดทะเบียนแค่อะไรลูกแค่เขามีแค่หุ้นสามัญอย่างเดียวใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องใช้คำว่าอะไรลูกคิดถึงคำว่าอะไรลูกทุนเรือนหุ้นนะคะ ที่จองแล้วนะคะและเครดิตออกเครดิตคือส่วนเกินมูลค่าหุ้นอีกหนึ่งตัวเนาะส่วนเกิน มูลค่าหุ้น อ่ะเรามาคิดกันนะคะเขาขายไปเท่าไหร่คะลูกเขาขายปกติคูณหรือเท่าไหร่ลูกขายไป ห้าร้อยหุ้นอ่ะห้าร้อยหุ้นคูณกี่บาทราคาที่เขามาขายคือหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะเสร็จแล้วคูณอีกกี่บาทส่วนเกินคือสิบบาทดังนั้นหนูดูซิ ห้าร้อยคูณหนึ่งร้อยก็จะได้เท่าไหร่ลูก ห้าหมื่นใช่ไหมคะ หนูใส่เลยคือห้าหมื่นเนาะ คุณน่าจะใส่ ไกลไปเนาะ เท่าไหร่ลูกคือ ห้าหมื่นอ่ะ ต่อมา เอาห้าร้อยคูณกับสิบเท่าไหร่คะเป็น ห้าพัน เนาะเสร็จแล้วคำว่าลูกหนี้ลูกหนี้คือเอาห้าร้อย คูณกับจำนวนที่หนูขายได้คือหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมคะก็ได้เป็นห้าหมื่นห้าพัน อันนี้คือจบแล้วนี่คือการบันทึกเลยลูกรับจองหุ้นต่อมาในขั้นตอนที่สองใช่ไหมคะบันทึกการรับชำระอ่ะดูบันทึกการรับชำระ บันทึกการรับชำระนะคะงวดแรกอ่ะงวดแรกเขียนด้วยงวดแรกกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมไหมคะพร้อมส่วนเกิน ดังนั้นเราจะเดบิตอะไรคะหนึ่งเดบิตคำว่าเงินสดอ่ะเครดิตอะไรคะ เครดิตอะไรลูกเครดิตอะไรลูกลูกหนี้ค่าหุ้นสามัญ อ่ะเรามาดูวิธีคิดวิธีคิดเรามาดูกันลูกวิธีคิดคิดยังไง คิดยังไงใช่ไหมคะลูกอ่ะหนูตั้งนะ เรามีอันนี้คือกระดาษทดของคุณนะลูกนะ เรามี ค่าหุ้นเท่าไหร่ลูก เขามีเท่าไหร่ลูก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะหนูคิดก่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเอาราคาที่เขาตั้ง ที่จดทะเบียนก่อนเนาะคูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า บวกส่วนเกินอีกเท่าไหร่ลูก สิบ ก็เป็นเท่าไหร่คะคือเป็น สามสิบห้า ใช่ไหม สามสิบห้า บาทต่อหุ้นดังนั้นหนูคิดหรือว่าเอา ห้าร้อยทำไมคะคูณกับ สาม สิบห้าก็จะได้เท่าไหร่ลูกก็จะได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยก็จะได้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอันนี้คือเสร็จแล้วนี่คือการบันทึกชำระงวดแรกนะคะต่อมา บันทึกอะไรต่อบันทึก รับชำระเหมือนกัน แต่กี่เปอร์เซ็นต์คะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาทำไม จ่ายไม่ครบ ทำไมลูกจ่ายไม่ครบ ดังนั้นบันทึกยังไงล่ะเหมือนกันเลยคือเดบิตเงินสดเครดิตนะคะลูกหนี้ ค่า หุ้นสาไม่มีหุ้นสามัญลูกแค่ค่าหุ้นเนาะ เพราะมีเขามีแค่หุ้นเดียวใช่ไหมคะดังนั้น หนูเอาที่เหลือใช่ไหมคะลูก ส่วนที่เหลือใช่ไหมหนูเอาส่วนที่เหลือเขาชำระมาแล้วกี่บาทลูก เขาจ่ายเพียงกี่หุ้นลูกก็จ่ายเพียงกี่พวกเท่าไหร่เพียงแค่สี่ร้อยหุ้นใช่ไหมคะเออสี่ร้อยหุ้นดังนั้นหนูก็เอาเงินเหมือนเดิมหนูเอาหนึ่งร้อยตั้ง คูณกับอะไรคะคูณกับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ได้ลูกได้ เจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะดังหนูเอาเจ็ดสิบห้าคูณเท่าไหร่สี่ร้อย เอาเจ็ดสิบห้าคูณกับสี่ร้อยได้เท่าไหร่ลูก ได้สามหมื่น เห็นไหมคะเพราะว่าหนึ่งเขาบันทึกรับจองแล้วเขารับชำระงวดแรกแล้วชำระงวดที่สองแล้วแต่งวดนี้เขาทำไมลูกเขาชำระไม่ครบต่อมาเขาก็ทำไมต่อเขาก็จะบันทึกอะไรลูกบันทึกการริบหุ้นหรือการยกเลิกหุ้นดังนั้นเรามาดูกันต่อลูกการริบหุ้นอันแรกเราต้องทำอะไรเราต้องบันทึกอะไรก่อน ยกเลิกหุ้นก่อนใช่ไหมคะ step ที่สองเนาะอันนี้คือ step ที่สอง step ที่สองคือการบันทึกริบหุ้นอ่าบันทึก ริบหุ้น เรามาดูอันแรกก่อนอันแรกขั้นตอนแรกเลยที่เราเรียนไปคือการอะไรลูกการ ยกเลิกการจองหุ้นอ่ะเรามาดูการยกเลิกการจองหุ้นเราเราเดบิตก่อนคะเราเดบิตอะไรลูกเดบิตทุน อะไรลูกทุนเรือนหุ้นที่จองแล้วอ่ะทุน เรือน หุ้น ที่จองแล้ว อ่ะต่อมาเราได้ครบยางยางเพราะเราต้องได้ต่อเดบิตต่อด้วยส่วนเกินมูลค่าหุ้นอ่ะต่อมาอันที่สองคือส่วนเกิน มูล ค่า หุ้นอ่ะมีคำว่าเกิน เดบิตหมดยังหมดแล้วใช่ไหมคะเราต้องมาต่อเครดิตเลยลูกลูกหนี้ค่าหุ้นอ่ามาต่อนะลูกหนี้ค่า หุ้น เนาะลูกหนี้ค่าหุ้นต่อมาเลยต่อเจ้าหนี้ เจ้าหนี้อะไรเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบเจ้าหนี้ผู้ ถือ หุ้นที่ ถูกริบนะคะดังนั้นเรามาใส่ตัวเลขกัน การยกเลิกเรายกเลิกส่วนที่เขายังไม่จ่ายเขาจ่ายไปเท่าไหร่ลูกสี่ร้อยใช่ไหมคะเขาเหลืออีกกี่หุ้นลูกอีกหนึ่งร้อยหุ้นดังนั้นหนึ่งร้อยหุ้นที่เหลือเราทำอย่างไรเรามาดูกันนะคะอ่ะ อันดับแรกหนึ่งร้อยหุ้นนะลูกเนาะหนึ่งร้อยหุ้นอ่ะคูณอัตราที่เราจำหน่ายไปเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยใช่ไหมคะและคูณอะไรต่อคูณกับส่วนเกินอีกเท่าไหร่สิบบาทใช่ไหมลูกนะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วอะไรลูกนี้อะไรลูกลูกนี้กี่หุ้นหนึ่งร้อยหุ้นใช่ไหมคะเขาค้างเราอยู่กี่บาทเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคะส่วนที่เขา ชำระไม่ครบเท่าไหร่ลูกอีกสามสิบห้าเราก็เอามาคูณได้เลยใช่ไหมคะดังนั้นอันแรกหนูได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยก็จะได้หนึ่งหมื่นใช่ไหมคะแล้วหนึ่งร้อยคูณกับสิบก็จะได้หนึ่งพันเนาะเสร็จแล้วเอาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยคูณเท่าไหร่ลูกคูณเอาหนึ่งร้อยคูณกับเจ็ดสิบห้าก็จะได้เจ็ดพัน ห้า เอาหนึ่งร้อยคูณกับสามสิบห้าก็จะได้สามพันห้า อันนี้คือการบันทึกในลูกบันทึกยกเลิกการจองหุ้นนี่คือขั้นตอนแรกของ step ที่สองต่อมาดูเออ พอมาดูอัน ขั้นตอนที่สองลูกนะของ step ที่สองคืออะไรลูก นำหุ้นที่ทำไมลูกถูกริบขายเข้าขายทอดตลาดใช่ไหมคะดังนั้นเราจะเดบิตอะไรก่อนลูกเดบิตอะไรคะเงินสดอ่าเดบิตเงินสดและเดบิตต่อเจ้า นี้ ผู้ ถือหุ้นที่ ถูกริบ เนาะ ดูนะเงินเด็กอันแรกคือเงินสดอันที่สองคือเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นที่ถูกริบ ต่อมาเครดิตอะไรต่อคะเครดิตทุน เรือน หุ้น ทุนเรือนหุ้นทำไมถึงใช้คำว่าทุนเรือนหุ้น อย่างที่อาจารย์เมย์เราว่าคือถ้าเรามีแค่หุ้นหุ้นเดียวคือหุ้นสามัญเราใช้คำว่าทุนเรือนหุ้น ถ้าเรามี หุ้นสองหุ้นคือมีหุ้นบุริมสิทธิ์หรือหุ้น สามัญเราก็ใช้คำว่าหุ้นบุริมสิทธิ์หรือหุ้นสามัญนะคะ อันนี้คือทุนเรือนหุ้นเนาะต่อมาอะไรต่อส่วนเกินมูลค่าหุ้น ส่วนเกินมูลค่าหุ้น ดังนั้นเขาขายเข้าตลาดเท่าไหร่ลูก ร้อยหกบาทใช่ไหมคะร้อยหกบาทอ่ะขายเขาให้ร้อยหกบาท อ่ะดังนั้นเขาขายร้อยหกบาทใช่ไหมลูก ดังนั้นหุ้นเขาขายกี่หุ้นคือหนึ่งร้อยหุ้นกับร้อยหกบาทนะคะ แล้วเจ้าหนี้ตัวนี้ หนูซื้อเข้ามาเท่าไหร่หนูเขาหนูขายเท่าไหร่คือร้อยสิบบาทใช่ไหมคะ แต่หนูขายร้อยหกบาทหนูเหลืออีกกี่บาทถึงจะครบร้อยลูก ครบสิบก็คืออีกสี่บาทใช่ไหมคะ หนูก็เอาหนึ่งร้อยคูณกับสี่นะคะ เสร็จแล้ว ตัวคำว่าทุนเรือนหุ้นนี้ หนูขายด้วยราคาทุนเท่าไหร่ลูก ด้วย หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ กับหนึ่งหุ้นและหนึ่งร้อยส่วนเกินเท่าไหร่คะสิบบาท ดังนั้นหนูใส่ได้เลย หนูเอาหนึ่งร้อยคูณกับหนึ่งร้อยหกก็จะได้หนึ่งหมื่นหกร้อยบาท ต่อมา เจ้าหนี้ก็เอาสี่คูณแล้วก็จะได้เท่าไหร่ลูกสี่ร้อยนะคะ เสร็จแล้วหนูเอาหนึ่งร้อยคูณร้อยก็ได้หนึ่งหมื่น ก็จะได้หนึ่งพัน ดังนั้นสองข้างทำไมลูกเท่ากันยังเท่ากันแล้วนะคะ นี่คือ step ที่ step ที่สองขั้นตอนที่สองต่อมาดูขั้นตอนที่สามคืออะไรลูกการจ่ายค่าใช้จ่ายที่ถูกริบมา ดังนั้นจ่ายค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ เราต้องเดบิตอะไรคะลูกเดบิตเจ้าหนี้ ผู้ ถือ หุ้นที่ ถูกริบ แรงมือจะไม่ออกนิดนึงนะคะ แล้วเครดิตอะไรออกเราจ่ายอะไรออกไป จ่ายเงินสดออกไปเราต้องเครดิตด้วยเงินสด โจทย์บอกมากี่บาทคะ สามร้อยหนูก็ใส่เอาเลยลูกสามร้อยเลย ต่อมา ขั้นตอนที่อะไรลูกขั้นตอนที่สี่คืออะไรบันทึกดอกเบี้ยใช่ไหมคะบันทึกดอกเบี้ยบันทึกดอกเบี้ยเหมือนกันเราก็ใส่คำว่าอะไรลูกเจ้า หนี้ ผู้ ถือ หุ้น ที่ ถูกริบ แล้วเครดิตอะไรคะเครดิตดอกเบี้ย รับ อ่ะเรามาคำนวณกัน คำนวณกันลูกระยะเวลากี่เดือนลูกหนึ่งเดือนเอายอดตัวไหนมามามาคิดคือเอายอดลูกหนี้ตัวนี้มาคิดลูกคือ เจ็ดพัน ห้าร้อย ใช่ไหมคะ เจ็ดพันห้าร้อย คูณกี่เปอร์เซ็นต์ลูกคูณสิบสองเปอร์เซ็นต์หรือสิบสองส่วนร้อยใช่ไหมคะสิบสองส่วนร้อยแล้วคูณหนึ่งหาร สิบสองจะได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้เจ็ดสิบห้า นะคะ ก็ใส่เลยเจ็ดสิบห้าบาทคือดอกเบี้ยที่เราทำไม รับมาเนาะขั้นตอนสุดท้ายหรือขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรลูก จ่ายเงินคืนกับผู้ถือหุ้นที่ถูกริบเราจ่ายเงินคืนให้กับเขาเราก็เดบิตอะไรลูก เดบิตเจ้า หนี้ ผู้ ถือ หุ้น ที่ถูกริบและเครดิตอะไรออกเราจ่ายอะไรออกไป เงินสดใช่ไหมคะเราต้องเครดิตด้วยเงินสดดังนั้นเราคิดซิเราจ่ายไปเท่าไหร่ ดังนั้นเราจ่ายอะไรไปบ้างหนูดูคำว่าเจ้าหนี้ผู้ถือหุ้นทั้งหมดมีอะไรบ้างมี สามพันห้าร้อย นะคะมี สามพันห้าร้อย ถ้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันทำไมลูกให้มันทำไมกัน ลบกันนะคะ ลบด้วยเท่าไหร่ลูกสี่ร้อยนะคะและมีอีก ลูก เจ็บคอแล้วเนี่ยและอีกสามร้อยใช่ไหมคะ เออและเจ็ดสิบห้า ดังนั้นเหลือเท่าไหร่คะเหลือ สองพันเจ็ดร้อย ยี่สิบห้า ดังนั้นเหลือ สองพันสองร้อย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า อันนี้คืออะไรลูกจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับผู้ถือหุ้นที่ถูกริบดังนั้นแบบฝึกหัดนะคะ ห้องฝึกหัดเนาะให้ทำข้อ สี่ขีดหนึ่ง นะคะทำข้อ สี่ขีดหนึ่ง นะคะโอเคเนาะหรือห้องอื่นก็ติดตามในคันลูกของอาจารย์ผู้สอนตามนะคะส่วนห้องครูก็ทำข้อ สี่ขีดหนึ่ง นะคะโอเคจบนะคะ